Last soul Mine คุณผีขี้เหงากับเขาคนโสดตอนที่ห้า มีแต่ผีผ้าห่ม ผีที่ดุก็มีแต่ผีผ้าห่มนี่แหละ เสียงพูดกึ่งกระซิบดังขึ้นข้างหลัง ข้างๆหูผมที่ตอนนี้ไอ้กระทิงโหด มันแทบจะยืนสิงกูอยู่แล้ว ไหนวะ ไอ้มาดพี่โหด คีปลุกที่มึงสั่งสมมา คอยดูนะ พรุ่งนี้กูจะไปฟ้องไอ้คุณ ไอดอลโหดมึง ที่แท้ก็แค่บ้าดีๆนี่เอง ให้ผมนอนตรงนี้ใช่ไหมครับ มันยืนชี้ไปที่เตียงของผมอย่างยิ้มยิ้ม ตรงนั้นต่างหากครับ ผมชี้ไปยังโซฟาที่อยู่ห่างออกไปไม่ไกลนัก ได้ครับ ถ้าพรุ่งนี้คุณพร้อมนอนร้านหน้าคณะสักสามชั่วโมง นี่มึงขู่กูอีกแล้วชัดๆ ไอ้ ผมยืนชี้หน้ามันก่อนจะรู้ตัวว่าไม่ควรทำอะไร เลยเลยค่อยๆเก็บมือ เม้มปากแน่น ตรงนั้นก็ตรงนั้นครับ เดี๋ยวผมนอนโซฟาเองก็ได้ ผมพูดพร้อมทำคอตก ผมไม่ได้บอกให้คุณนอนโซฟาสักหน่อย นอนกับผมต่างหาก นี่ไง เตียงตั้งกว้าง มันชี้นิ้วพร้อมกับยิ้มยีฟัน โหย มันไม่น่ารักเลย มันขัดตามาก เอ๊ะ หรือแฝดไอ้กระทิงโหดวะ แต่ให้ผมนอนกับพี่เนี่ยนะ ไม่นะ กูรู้สึกไม่ปลอดภัย หลังจากที่เห็นไอ้หน้าตาเจ้าเล่ห์นั่น คุณจะนอนดีๆ หรือจะต้องให้ผม ครับครับครับ นอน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  ผมพูด เดี๋ยวแม่งก็หาเรื่องซ่อมกูอีก เรานอนกันอยู่สักพัก สายตาของผม ก็หลับไม่ลง เพราะเดิมทีก็ไม่เคยนอนอยู่แล้ว แต่ทำเป็นนอนเหมือนตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เท่านั้น แต่หากวันนี้ใจมันกลับร้อนรนปนหนาว นี่คุณนอนไม่หลับหรอครับ ไอ้ห่า กูตกใจเสียงพี่มันยิ่งกว่าอะไรอีก ที่มึงนอนไม่หลับเนี่ย พี่ล่ะครับ ไม่นอนเหรอ ผมถามโดยที่ไม่ได้ตอบคำถามก่อนหน้านี้แม้แต่อย่างใด ถ้าคุณนอนไม่หลับ งั้นเล่นผีผ้าห่มกันไหม ไอ้สัตว์ กูรีบเปิดไฟทันทีเลย อะไรของพี่เนี่ย ผมพูดพร้อมกับทำท่าทางลนๆ จนทำเอาคนมองหลุดหัวเราะออกมา เท่านั้นแหละ กูรู้เลย โดนแกล้งอีกแล้วไงกู ผมล้อเล่น คุณเป็นอะไรเนี่ย ถ้าคุณนอนไม่หลับ เอางี้ ผมจะพาคุณไปดูอะไร ไม่ทันที่จะได้ตอบโต้อะไร พี่มันก็ลากผมไปยังระเบียง แล้วนั่งลง ผมหันไปมองหน้าพี่มันแบบไม่เข้าใจนัก นี่คุณมองหน้าผมอีกนานไหม เออ เออ เปล่า คือผมไม่เข้าใจว่าพี่ลากผมมาที่นี่ทำไม คุณดูโน่น เห็นไหม ก่อนที่มันจะชี้ไปยังพระจันทร์ที่ส่องสว่างโดดเด่นบนท้องฟ้ายามค่ำคืน ที่คอยขจัดความมืดมิด และคอยเป็นเหมือนศูนย์กลางบนท้องฟ้าที่เงียบเหงาและหนาวเหน็บ บางค่ำคืนนั้นแสงจันทร์ก็ทำให้คนมองอย่างผม เหงาและสิ้นหวัง แต่หากคืนนี้มันกลับทำให้ผมนั้นรู้สึกว่าอย่างน้อยก็มีใครสักคนที่ยืนมองพระจันทร์ข้างๆผมถึงจะไม่ใช่ตลอดไปแต่ค่ำคืนนี้จะอยู่ในความทรงจำผมตลอดกาล พระจันทร์สวย พี่มันพูดแต่ก็ไม่ได้ละสายตามองที่อื่น ดวงตากลมโตยังคงจับจ้องพระจันทร์ดวงเดิม ทำไมพี่ถึงชอบดูพระจันทร์ล่ะครับ ผมเอ่ยถามไม่เห็นคนข้างๆมองอย่างสนใจ มันทำให้ผมสงบ เวลาผมมองมันทำให้ผมรู้สึกเหมือนไม่ได้อยู่คนเดียว มันถูกโอบกอดเอาไว้ อ้อมกอดนั้นมันไม่ได้อบอุ่น แต่หากกลับเยือกเย็น แปลกดีนะ ผมกลับชอบมันซะอีก นี่เป็นครั้งแรกเลยมั้ง ที่พี่มันพูดแบบปกติ ไม่ได้ยียวนกวนประสาทแบบทุกครั้ง ไม่ได้ทำเป็นโหดทั้งที่ตัวตนจริงๆของเขานั้น กลับดูเป็นคนสนุกตลกเฮฮา มันตรงกันข้ามกับสิ่งที่เขาแสดงออกมาให้ทุกคนเห็น มุมมองที่ทุกคนมองพี่มันคือด้านที่แข็งก้าว เข้มแข็ง สุขุม เยือกเย็น แต่บางครั้งอาจดูน่ากลัว แต่หากตัวตนจริงๆของเขา ยังมีใครอีกไหม นอกจากผมที่ได้สัมผัสและรับรู้ ไอ้คุณ พี่โหดของมึงอะ ดูอ่อนไหวกว่าที่มึงรู้ซะอีก ผมแอบคิดถึงเพื่อนในใจ งั้นเราไปเล่นผีผ้าห่มกันไหม ไอ้เชี่ยมึงดูเจริญพันธุ์เนาะ นี่ดีแค่ไม่กี่นาที ไอ้กระทิงโหด วันต่อมา ผมได้แต่นั่งหน้าเหม็นเบื่ออยู่ภายในแถวของบรรดาเด็กวิศวะปีหนึ่ง ที่นั่งกันเหมือนไร้จิตวิญญาณ พร้อมเสียงของพวกพี่แก๊งโหด สภาพมันตอนนี้คือกลับมาคีบรกเป็นวิศวะโหดปีสองที่โหดสลัด ราวกับว่าโดนใครเหยียบเท้า พร้อมกับอาการสลดของบรรดาเพื่อนๆ ที่มีแต่ผมนี่แหละ ที่รู้ว่าจริงๆแล้วมันก็แค่การแสดงของพวกพี่มันเท่านั้น นั่งฟังเสียงของพวกพี่มันจบในที่สุดก็ใกล้ถึงเวลาที่บรรดาเพื่อนทุกคนรอคอย ก่อนที่ทั้งหมดจะเดินกันเป็นมดต่อคิวกันออกจากห้องประชุมเชียร์ด้วยไหล่ห่อๆด้วยความเหนื่อยจากทั้งกิจกรรมอื่นและการเรียนอ่านหนังสือทำรายงานสอบวิทย์บาบาบา สู้ๆนะเพื่อนๆ มีแต่ผมเนี่ยแหละที่ไม่ได้สะทกสะท้านอะไรเลย นอกจากเสียงเสียงหนึ่งที่ดังขึ้นจากทางด้านหลังทันทีที่ผมกำลังจะก้าวเท้าออกจากห้อง น้องที่รหัสสองศูนย์แปดศูนย์หยุดก่อน ปลอมมาก จะเรียกชื่อก็เรียกชื่อสิเว้ย มันเป็นเสียงของไอ้กระทิงโหดเอง ที่พูดโพ่งขึ้นมาที่สายตาของผมไม่เว้น แม้แต่เพื่อนของผมเองที่กำลังเดินอยู่ก็หยุดหันมามอง รวมถึงเพื่อนพี่มันก็ต่างพากันมองแบบไม่เข้าใจนักด้วยอาการงงแดก เออ กูก็ไม่เข้าใจว่าเรียกกูทำไม ครับ ผมตอบออกไปพร้อมกับค่อยๆย่างก้าวเข้าไปหาคนเรียก มีอะไรครับ ประโยคคำถามผุดขึ้นทันที หลังจากที่ผมเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้า ไอ้กระทิงโหดไม่ได้พูดอะไร ก่อนจะปัดมือเป็นการไล่เพื่อนผมให้เดินออกไปก่อน สีหน้าพวกมันนั้นแอบทำหน้าสงสัยปนงงด้วยความไม่เข้าใจนัก ก่อนที่พวกมันจะฉุดกระชากลากถูกันออกไป รอก่อนไอ้พวกเชี่ย ผมพยายามกวักมือเรียกมันแบบเนียนๆ แต่หากก็ไม่ได้ทำให้พวกมันหยุดเดินแม้แต่น้อย รักกูจริง เออ พวกมึงกลับไปก่อน กูมีธุระจะคุยกับไอ้นี่ พี่มันหันกลับไปบอกรุ่นพี่ที่เหลือที่ยืนทำท่าหน้าตายิ้มยากอยู่ ผมได้แต่ไหว้ทีละคนด้วยท่าทีไม่ยินดียินร้ายอะไร ไม่นานทั้งห้องประชุมก็เหลือแต่ผมกับไอ้กระทิงโหดที่ยืนประจันหน้ากันอยู่ โดยที่มีแค่เสียงลมเท่านั้นที่พัดแทรกเข้ามา ผ่านไปสักพัก พี่มันก็ฉีกยิ้มปนหน้าให้ดู กูประชด เมื่อกี้มึงยังว้าคอแตกอยู่เลย ปะกลับบ้านกัน มันพูดกะกลับ ผมไม่เข้าใจว่ามันหมายถึงอะไร ทำไมต้องชวนกูกลับ คือจะหมายถึงให้กูกลับพร้อมมึงเนี่ยนะ กลับห้องไง หรือจะนอนนี่ตามใจนะ พี่มันพูด พร้อมกับยิ้มแล้วเดินผ่านผมไป โดยไม่ใยดีอะไร นี่พี่ ผมได้แต่เรียก แต่หากก็กึ่งวิ่งกึ่งเดิน ตามไอ้กระทิงโหดไป ในใจได้แต่คิดว่า มันทำไปทำไมวะ อากาศภายนอกตอนนี้นั้น ฟ้ามืดสนิท แต่ทางเดินก็มีแสงไฟไปตามทาง ทำให้ไม่น่ากลัวมากนัก แต่เอาจริงๆ ผมก็ไม่ได้กลัวอยู่แล้ว เพราะตอนที่ผมตายใหม่ๆ ก็แทบจะใช้ชีวิตให้เคยชินกับความมืดมิดแล้ว ผมสาวเท้าเดินตามคนตัวสูงกว่า ผมไม่มากนัก จนเดินเสมอข้างๆเจ้าตัวได้แล้ว จากนั้นประโยคที่ผมเอ่ยขึ้นเพื่อทำลายความเงียบก็ดังขึ้น พี่ทิง ทำไมพี่ทิงถึงมาแทนนานาได้ แล้วทำไมพี่ถึง พูดไม่ทันจบ คนข้างๆก็หยุดเดินแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยห่าอะไรทั้งนั้น ผมจึงหยุดทันทีตามสัญชาตญาณ คนข้างๆหันมาพร้อมกับเดินเบียดเข้ามาใกล้ๆ ผมถอยหลังทันที จนติดเข้ากับต้นเสาต้นหนึ่งที่ตั้งอยู่ริมทางเดินเป็นระยะระยะ จากนั้นพี่มันก็ยืนประชิดผมด้วยสีหน้าที่ไม่แสดงอาการอะไร มือข้างหนึ่งของมันนั้นยกขึ้นมาค้ำตัวเองเอาไว้ที่ต้นเสา พร้อมกับมืออีกข้างก็ผลักผมให้ติดกับต้นเสาเช่นกัน ผมไม่เข้าใจการกระทำของมันเลย แต่หากนั่นไม่ได้ทำให้ผมตกใจเท่ากับที่พี่มันประกบจูบผมอย่างรวดเร็วโดยที่ไม่ทันตั้งตัว ผมยืนนิ่งค้างขยับตัวไม่ได้ นี่มันคือจูบแรกของผมที่ผ่านมานานแล้วกว่าหนึ่งร้อยปี ไม่นะ จูบแรกของผมก็คือแค่ทิ้งโหด ภาพต่างๆที่ผ่านมาในอดีต หลั่งไหลเข้ามาที่หัวผมแบบห้ามไม่ได้ อดีต อายุสิบขวบ ไอเด็กขี้แย ไอเด็กขี้แย เสียงร้องไห้และมือทั้งสองข้างก็ปัดป่ายเช็ดน้ำตาที่ไหลออกมาไม่หยุด ไอชื่นขี้แย ไอชื่นขี้แย เสียงของเด็กกลุ่มหนึ่งที่รุมแกล้งผม ผมได้แต่ยืนร้องไห้สะอึกสะอื้นไม่หยุด พร้อมกับเสียงล้อเลียนปนหัวเราะดังขึ้นรอบๆ นี่หยุดนะ เสียงเด็กผู้ชายคนหนึ่งดังขึ้น พร้อมกับที่เขาเองก็วิ่งเข้ามา ผมไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นใคร เพราะผมได้แต่ยืนร้องไห้เอามือปัดไปมาเกี่ยน้ำตาตัวเองที่กำลังไหลลงไม่หยุด เอ็งเป็นใคร มายุ่งทำไม เสียงของเด็กหนึ่งในกลุ่มนั้นที่ผมจำเสียงได้ดีคือไอ้แก้วพูดขึ้น ข้าเป็นใครไม่สำคัญ ถ้าพวกเอ็งไม่หยุด ข้าจะสั่งสอนพวกเอ็งเอง เสียงของคนที่เหมือนจะมาหยุดยืนอยู่ข้างหน้าผมพูดขึ้น น้อยแน่ เอ็งกล้ามากนะที่มาท้าทายข้า เฮ้ย จัดการมัน ตุบตับ เสียงเหมือนมีคนกำลังต่อยตีกัน โดยที่ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไง เพราะไม่กล้ามอง ได้แต่ยืนหลับตานิ่ง หลังจากที่เสียงเงียบลง ผมก็ค่อยๆลืมตาขึ้นมอง สายตาผมก็สะดุดเข้ากับชายปริศนาคนหนึ่ง ที่อายุน่าจะเท่าๆกันกับผม เป็นอะไรไหม คนตรงหน้าเอ่ยถามผม ผมแอบเห็นที่ริมฝีปากของเขานั้นมีเลือดไหลเล็กน้อย พร้อมกับรอยฟกช้ำ แล้วเลือด อืม เป็นอะไรไหมขอรับ ผมเอ่ยถามขึ้น พร้อมกับมือก็ค่อยๆชี้ไปยังรอยช้ำนั่น คนตรงหน้ายกมือขึ้นมาแตะๆดูก่อนจะพูดขึ้น อ๋อ ไม่เป็นอะไร แล้วเป็นอย่างไรบ้างขอรับ ไม่เป็นไรขอรับ กับผมขอบคุณมากนะขอรับ ผมเอ่ยขอบคุณคนตรงหน้าออกไปตามมารยาท เขาเองนั้นยิ้มแล้วจากนั้นจึงพูดขึ้น ทำไมคนพวกนั้นถึงมารังแกล่ะขอรับ คนพวกนั้นชอบรังแกกับผมน่ะ ผมพูดพลางก้มหน้าลงนิดหน่อย งั้นเอาแบบนี้มาเป็นเพื่อนกับผมไหมขอรับ ผมจะปกป้องเอง กับผมชื่อใจนะขอรับ ชื่นขอรับ ผมแนะนำตัว สายตาของใจนั้นยิ้มแย้มจนทำให้ผมที่ยังสะอื้นร้องไห้อยู่นั้นสบายใจขึ้น หลังจากวันนั้นผมและใจก็เป็นเพื่อนเล่นกันมานับตั้งแต่นั้น เหตุการณ์เมื่อตอนที่ผมสิบขวบ ภาพเด็กชายที่ยิ้มแย้มสดใส หลั่งไหลเข้ามาในความทรงจำแบบไม่ทราบสาเหตุ ทำเอาน้ำตาผมหยดลงโดยที่เก็บไม่มิด ชื่น วันนี้ผมจะพาไปวัดนะขอรับ เพื่อนรักเพียงคนเดียวของผมเอ่ยชวนหลังจากที่เรานั่งเล่นกันอยู่ริมท่าน้ำบ้านของผมสักพัก ไปทำไมอะใจ นี่ไม่ใช่วันพระไม่ใช่เหรอ พาไปเจอหลวงตา ผมหันไปมองคนข้างๆอย่างไม่เข้าใจเท่าไหร่ และเหมือนผมจะทำหน้าสงสัยจนผิดสังเกต หลวงตาคือคนที่เลี้ยงดูผมมานะขอรับ ผมอยากพาชื่นไปเจอท่าน แล้วพ่อกับแม่ของใจล่ะ ผมเอ่ยถามอย่างพาซื่อตามประสาเด็ก ที่ยังไม่เข้าใจความนัก ก่อนที่ใจจะก้มหน้าลงเล็กน้อยและพูดขึ้น พ่อแม่ของผมเสียตั้งแต่ผมยังเล็ก พวกท่านฝากผมไว้กับหลวงตานะขอรับ อ๋อ ขอโทษนะใจที่พูดอะไรไม่คิด ไม่เป็นไรขอรับ ผมไม่ได้คิดอะไรมาก บรรยากาศวัดเก่าที่สุขสงบ ผมมองบรรยากาศที่สุดแสนเพลิดเพลินแบบตื่นเต้น ชื่นเคยมาวัดนี้ไหมขอรับ เพื่อนสนิทเพียงคนเดียวของผมที่เดินอยู่ข้างๆหันมาถาม ไม่เคยเลยใจ ปกติคุณแม่จะพาไปวัดอีกฝั่งนะขอรับ ผมยังไม่เคยมาเลย ดูสงบดีนะขอรับ ผมพูดเพราะในใจคิดแบบนั้นจริงๆ เดี๋ยวไหว้หลวงตาเสร็จ เดี๋ยวผมพาชื่น เดินเที่ยวนะ ผมรับพยักหน้ารัว พร้อมยิ้มดีใจ เรายิ้มให้กันสักพักก็มีเสียงของใครคนหนึ่งดังขึ้น พอใจเหรอ เสียงของพระรูปหนึ่งสูงวัย น้ำเสียงเอ่ยสั่นขึ้น ขอรับหลวงตา ใจเอ่ยรับคำก่อนจะคว้ามือผมให้เดินตามไป ผมก้มมองมือที่กำลังจับกุมมือผมอยู่ พร้อมกับก้าวเท้าเดินตามไป ก่อนที่พวกเราทั้งสองจะมาหยุด แล้วจากนั้นใจนั่งลงที่พื้นพับเพียบ พร้อมกับพนมมือไหว้ ผมไม่รอช้า รีบทำตามใจทันที นี่ชื่นขอรับหลวงตา ใจแนะนำผมก่อนที่ผมจะเหลือบสายตาไปเจอเข้ากับหลวงตาที่ยืนกึ่งยิ้มกึ่งสำรวมอยู่ ท่าทางสุขุมแต่ท่าทางใจดีนั้นทำเอาใจผมรู้สึกเหมือนถูกโอบกอด พ่อชื่นสินะ แล้วเป็นยังไงมายังไงถึงได้มารู้จักกับพ่อใจเขาล่ะ ใจเขามาช่วยผมไว้นะขอรับ อืมอืม ดวงสมพงษ์คงวาสนาหนุนนำพา อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด ทุกอย่างมีอยู่และดับไป หลวงตาพูดจบจากนั้นก็หลับตาลง หลวงตาหมายความว่ายังไงขอรับ ผมเอ่ยถามยังไม่เข้าใจนัก หลวงตาลืมตาขึ้น แต่ก็ไม่ได้ตอบอะไรนอกจากส่ายหัวไปมา งั้นกระผมขอตัวพาชื่นไปเดินเล่นรอบๆก่อนนะขอรับ ใจพูดขึ้น หลวงตายิ้มก่อนจะพยักหน้าเล็กน้อย เราทั้งสองกราบลาหลวงตา ก่อนจะลุกขึ้นยืนและเดินจากไป โชคชะตาของทั้งสองนั้นช่างอัศจรรย์เสียจริงๆ คำสัญญาที่ยึดมั่นด้วยดวงจิต คนหนึ่งอยู่เพื่อรอ อีกคนกลับต้องไปเพื่อกลับมา วนเวียนกี่ภพกี่ชาติไม่รู้จบ ทุกอย่างล้วนอนิจจัง